ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณรศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามรัตติกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณรศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพา ร เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มาเร็วพลันและบวชทันใด
เป็นสามเณร หล่อเนื้อเชื้อไข
ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
วันนี้ก็พิเศษค่ะ เป็นวันธุดงค์ธรรมชัย แต่ว่าเราจะมีสามเณรมาร่วมด้วยนะคะ สามเณรน้อยก็น่ารักนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็มีความสำรวมอย่างมากค่ะ พวกเราก็ได้มาโปรยกลีบกุหลาบกันอย่างเช่นเคย รู้สึกปิติมากค่ะวันนี้ค่ะ
โอ้คุ้มมากเลยครับ จริงๆก็ติดภาระอยู่ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าโอ้โหแลกกันไม่เทียบกันไม่ติดเลยครับ คุ้มมากครับวันนี้คุ้มมากๆเลย ดูเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับปลื้มครับปลื้มครับ ดูแล้วแบบโอ้ศาสนาเราต้องไปได้อีกไกลแน่นอนครับ ศาสนาพุทธครับผม
เป็นน้องชายค่ะ น้องชายคนเล็กค่ะ พอดี คือปลื้มตรงที่ว่าแบบ แม่ไม่อยู่แล้วแล้วเหลือแค่เรากับน้องแล้วแบบชวนน้องมาบวชได้อะค่ะ แล้วพอเห็นน้องตัวเองได้แบบเดินอยู่ตรงนี้ก็ มัน บอกไม่ถูกอะมันปลื้ม ไม่มีคำบรรยายเลยค่ะ
เห็นสามเณรตัวน้อยๆเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยก็งดงามมากครับ เห็นภาพนี้แล้วก็คิดว่าพระศาสนาของเราคงเจริญรุ่งเรืองไปอีกนานแน่นอนครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่คิดบุญพิเศษพิเศษอย่างนี้ให้กับพวกเราครับ
กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับที่ให้มีเณรมาให้เราได้กราบเยอะๆขนาดนี้เพราะเพราะผมเพิ่งได้เห็นเณรเยอะขนาดนี้ก็ขนลุกปลื้มปิติฮะ
I think today it was a very great day for me. Uh, I'm not a Buddhist, but uh, to see the religion, the Buddhism, and to study Buddhism and to come um, so close to this religion is one of the way that I'm today I'm here and I can see many monks walking. It's been nothing, uh, previously it's done nothing like this before. So I think that it can really help the Buddhism, the Buddhist culture, and the religion of Buddhism to grow in this country, not even in this country, but around the world also. I think that these kind of uh, occasions, they should be um, uh, repeating themselves continuously because, uh, because uh, it attracts many people around the world. Basically, it's attraction, and when it attracts many people around the world, they make them happy. And I feel very happy about the people of Thailand, and I say thanks to the people of Thailand. They, as uh, from them, from their eyes, I can see this vast culture and this beautiful nature so close. Thank you so much.
ไม่เคยเห็นพระเดินธุดงค์จ้าเพิ่งได้มาเห็นจ้าดีใจมากปลื้มใจมากจ้าปีติยินดีอย่างที่สุดๆเลยจ้า
มีความรู้สึกว่า ท่านเป็นเนื้อนาบุญของเราแล้วก็ มองหาพระที่เราชวนมาบวชนะทุกวันนี้ท่านยังไม่สึกนะพอเห็นท่านก็จะน้ำตาไหลว่าก็จะปลื้มนะคะก็จะปลื้มก็ดีใจแล้วท่านก็ท่านก็ดีใจ ที่แบบว่าโยมพี่ได้มาได้มาชวนท่านบวชอะไรเงี้ยมันท่านดีใจที่ในที่สุดเอาท่านมาบวชจนได้อะไรเงี้ยก็ปลื้มทั้งพระทั้งโยมนะคะ แล้วก็เลยทำให้ติดใจว่าปีนี้ก็จะทำหน้าที่นั้นอีกเพราะเราจะรู้สึกถึงความปลื้มที่เราได้ ทำท่าทำหน้าที่แล้วเราเห็นผลงานของเราแล้วก็แบบเราได้เก็บเกี่ยวบุญไปตลอดนะมันคุ้มจริงๆค่ะ
วันนี้เห็นสามเณรด้วยค่ะสามเณรนี่น่าโหท่าน ก็ชื่นชมท่านมากเลยนะคะท่านมาจากที่ไกลแล้วก็แต่ละรูปนี่ท่านดูสำรวมแม้ถ้าว่าท่านจะยังเป็นเด็กอยู่นะคะแล้วก็ดอกกุหลาบมากมายคนก็มาร่วมบุญกันเยอะเลยที่จะได้มาโปรยดอกกุหลาบในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนด้วยนะคะเมื่อถึงวันที่สองถึงวันที่หกเมษายนเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมโปรยดอกกุหลาบในเส้นทางที่อัญเชิญหลวงปู่ทองคำไปวัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยนะคะก็เพื่อจารึกประวัติศาสตร์ของชีวิต เป็นบุญยิ่งใหญ่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ
วันนี้ เป็นวันที่ได้บุญใหญ่อีกวันหนึ่งนะคะ ตั้งใจมาจากต่างจังหวัดเลยมาจากชัยภูมินะคะ แล้วก็อยู่ถึงสิ้นสุดสุดท้ายรูปสุดท้ายเลยค่ะ ปลื้มมากๆ แล้วก็เสียงสาธุการนับตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์สุดท้ายเนี่ยไม่มีการสิ้นสุดเสียงสาธุการเลยนะคะ วันนี้สุดยอดค่ะ ยอดเยี่ยม
ปลื้มและขนลุกตลอดเวลาครับผม ดีใจไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้ครับก็ที่ข้างๆก็สาธุกันคนเฒ่าคนแก่ก็สาธุกันจนจนครบองค์สุดท้ายครับดีมากครับเป็นความกล้าหาญนะครับทางศาสนาที่ว่าของดีเปิดให้เห็นเลย ผมผมชอบครับ พอเห็นเห็นใน ดี เอ็ม ซี มาก็ชอบแล้ววันนี้มาเจอด้วยตัวเองก็ชอบมากเลยครับผม
รู้สึกปลื้มมากเลยเห็นสามเณรท่านมีความตั้งใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนึกถึงลูก ถ้าลูกก็อายุแปดขวบกับหกขวบครึ่งนะคะ ถ้าลูกมาบวชอย่างเงี้ยเราก็จะจะปลื้มมาก เพราะว่าคราวก่อนเนี้ยที่ที่ลูกได้มามามาโปรยกุหลาบ พอโปรยกุหลาบเสร็จปุ๊บลูกเขาบอกว่าแม่หนูอยากบวชแล้ววันนี้ได้มาเห็นสามเณรก็รู้สึกว่าถ้าสามเณรนั้นเป็นลูกของเราจะยิ่งปลื้มขนาดไหนแล้วถ้าเกิดว่าทั้งพระทั้งเณรทั้งประเทศได้เดินธุดงค์แบบเนี้ยพุทธศาสนาของเราจะเจริญขนาดไหน
ก็ในวันที่สองถึงวันที่หกเมษายนศกนี้นะคะที่กำลังจะถึงนี้ค่ะเหล่าสามเณรตัวน้อยๆนะคะก็จะร่วมเดินธุดงค์ด้วยนะคะก็รู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเราคิดว่าสำหรับตัวเองก็คงจะไม่พลาดแน่นอนนะคะคงจะต้องตามติดกันตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่หกอย่างแน่นอนค่ะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะร่วมกันนะคะในเส้นทางเดินธุดงค์แห่งนี้นะคะที่จะอัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะจากวัดพระธรรมกายนะคะไปยังวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ